ให้พรเสร็จญาติโยมทุกท่านก็ เจริญพรรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสร็จ เราก็ไปหล่อพระศิวลี วันนี้มีองค์เดียวพระศิวลีเถระ หนึ่งใน อสีติมหาสาวกแปดสิบองค์ วันนี้วันอังคารที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลน้ำปานะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยซิปโก้สองทวีมิตร สองคุณอัญชันครูวินิชกุลและครอบครัว สามพระ พัชรพลพลตำรวจตรีนายแพทย์โชคชัยคุณวิมล คุณโชติมา คุณพัฒสันคุณโชคพิสิทธิ์เกษมไพบูลย์สุข สี่คุณพ่อเซงปุยแซ่เล้า เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าและน้ำปานะคุณพ่อแสงอ่าวเจนพงษ์และครอบครัว ชยาพัฒน์คุณนิวัฒน์ คุณมนุเชษฐ์พานิชสุขไพศาล คุณแพรชรินคุณสุธี สาลิ คุปและครอบครัว วันนี้พระสงฆ์รับบิณฑบาตจำนวนหกสิบแปดรูป สามเณรสิบแปดรูป ฆราวาส หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดท่าน
สาธ
สา ธุ
ุ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สา ธุ
อนุโมทามิ
อนุโม ทา มิ
วันนี้พระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบหกรูป แปดสิบหกรูป ฆราวาสญาติโยม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดท่าน สาธุ
สาธุ
ใช่ไหม <laughs> เลขกลับกันเหรอ หนึ่งอะไรนะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดท่าน พระภิกษุสามเณร แปดสิบหกรูป โยมเนี่ยชอบจับนะเวลาพระอาจารย์พูด จับแล้วก็ บางคนก็ถูกเอาลอตเตอรี่เนี่ยมาถวายพระอาจารย์ <laughs> คนมาเป็นพันก็ไม่ใช่น้อยนะพันกว่าท่าน ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แล้วก็มีคณะญาติโยมหลายท่านที่ร่วม ในการ ถวายทองคำ เพื่อที่จะหล่อพระศรีวลีบ้างหล่อ พระอบ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบ้าง ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะได้อ่านอนุโมทนาในโอกาสต่อไป นะให้กับญาติโยมเพราะว่า เวลาคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาแล้วก็ให้พรญาติโยมทุกท่านจะได้ไปเตรียม รับประทานอาหารและทำพิธีเททองหล่อ ซึ่งพระอาจารย์ก็ ตั้งใจไว้ ว่าญาติโยมถวาย ทองคำ เดิมทีจุดเริ่มต้น ก็ไม่ได้ประกาศนะญาติโยมบางคนเอาทองคำมาถวายพระอาจารย์ถามว่าถวายให้พระอาจารย์ไปทำอะไร เขาก็บอกแล้วแต่พระอาจารย์จะไป ทำบุญหล่อพระไปบริจาคอะไรก็สุดแล้วแต่พระอาจารย์จะพิจารณา พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ย หลวงพ่อท่านตั้งใจไว้ ว่าพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ยอดสุดของพระเกศแก้วเนี่ยจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเส้นพระเกศาธาตุในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเนี่ยศรัทธาเคารพเลื่อมใสบูชาเต็มเปี่ยมหัวใจ แห่งการเคารพซึ่งพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมและเอาธรรมมาสั่งสอนพวกเรา ถึงแม้พระองค์จะปรินิพพานนานแล้วแต่แต่ว่าพระคุณของพระองค์เนี่ยยังอยู่ ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอันนี้เราก็อยากจะทำสิ่งที่มีคุณค่า ในการบรรจุ ในการเก็บรักษาซึ่งพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุของพระองค์ ก็เลยว่าเจ้าทองคำที่ญาติโยมถวายมา บรรจุสร้างเป็นพระอบแล้วก็บรรจุไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ พอโยมทราบกันอย่างนั้นคนนี้ก็เอามาถวายคนนั้นก็เอามาถวาย ตอนนี้ได้หลายกิโลแล้ว <laughs> แต่ว่าก็จะสร้างตามกำลัง โยมถวายมาเยอะเราก็สร้างใหญ่โยมถวาย มาน้อยเราก็สร้างเล็กทั้งหมดทั้งมวลที่โยมถวายมานี่จะไปหลอมหล่อ นะสร้างเป็น พระอบบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมด นะส่วน พระอบบรรจุพระอัฐิธาตุหลวงพ่อเนี่ยเราทำเสร็จแล้ว อันนั้นกิโลกว่า อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ประกาศญาติโยมมากนะแต่หมายถึงว่าร่วมกันคนนี้รู้คนนั้นรู้ก็เอามาถวาย ดังนั้นก็เหลือพระบรมสารีริกธาตุเส้นพระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอาจารย์จึงว่า เราสร้างเอาไว้ก็เอาไว้ประดิษฐานที่นี่ ไม่มีใครเอาถือไปไหนด้วยประดิษฐานไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ใครมากราบมาไหว้ อนุชนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเขาเกิดมาภายหลังเขาได้มากราบสักการะบูชา ก็เป็นสัญลักษณ์ว่า บรรพบุรุษปู่ย่าตายายได้สร้างเอาไว้ให้เขาได้กราบได้ไหว้ เหมือนพระธาตุต่างๆที่เป็นร้อยปีเป็นพันปีก็ คนรุ่นก่อนเขาได้สร้างให้เราได้กราบไหว้บูชาจนถึงรุ่นพวกเราก็คิดอย่างนั้น ก็เลย ว่าจะเอาส่วนที่โยมถวายมา สร้างเป็นพระอบนะบูชาคุณ พระพุทธเจ้าบูชาคุณหลวงพ่อวิริยังของเราที่ท่านได้พาพวกเราสร้างเจดีย์อันยิ่งใหญ่อันนี้ ก็คิดอย่างนั้น ซึ่งวันนี้เราก็ จะได้พากัน เททองหล่อ พระศิวลี พระศิวลีเนี่ย ถือว่าเป็นพระมหาสาวกรูปสำคัญอีกรูปหนึ่ง ใน ครั้งพุทธกาล ทำไมหล่อพระศิวลีเพราะว่าโยมเขามีจิตศรัทธาเลื่อมใส อยากจะถวายพระศิวลีให้กับวัดศรีรัตนธรรมาราม อยากสร้างถวาย นะบูชาที่วัดศรีรัตนธรรมาราม พระอาจารย์ก็ไม่ได้ขัดศรัทธาญาติโยมก็รับ เอาไว้ตามที่โยมศรัทธาก็จะพาคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมได้ร่วมกันเททองหล่อ ทำไมว่าเป็นองค์ที่สำคัญเพราะว่าพระศิวลีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับ เอตทัคคะหรือว่าได้รับการยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นพระมหาเถระที่มีลาภสักการะมาก หมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีลาภมาก เพราะว่าท่านได้สร้างสมบารมีไว้เยอะ ตั้งแต่สมัยอยู่ในท้องแม่เนี่ย อานิสงส์ผลบุญบารมีท่านนะส่งผลถึงถึงแม่ ท่านบอกว่าไปจับไปถืออะไรเนี่ย ไม่อดไม่อยาก แม้กระทั่งข้าวสมัยตอนที่ท่านอยู่ในท้องแม่เนี่ย ข้าวที่เขาเอาไปเพาะปลูกเนี่ยต้องให้พระนางเนี่ยเป็นคนจับ เป็นคนแจก ชาวบ้านเอาไปเพาะไปปลูกอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในท้อง จนได้มา บวชในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่อง ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ จะไปเยี่ยมพระเรวัตที่ห่างไกล ก็ถามพระอานนท์บอกว่าอานนท์เราไปได้กี่ทาง พระอานนท์บอกว่าเราไปได้สองทาง ทางหนึ่งเนี่ยประมาณสามสิบโยชน์ สามสิบโยชน์เนี่ยทางนี้เนี่ย เดินทางลำบาก มีนั่นมีนี่หลายอย่างอาหารบิณฑบาตก็จะไม่มีไม่มีหมู่บ้านคนถ้าเกิดเดินทางทางนี้ก็จะลำบาก นะไม่ได้รับอาหารบิณฑบาตเท่าที่ควร แล้วอีกทางหนึ่งเนี่ยอีกหกสิบโยชน์ครึ่งหนึ่งไกลไกลกว่าครึ่งหนึ่งแต่ว่าทางนี้มีหมู่บ้านมีชาวบ้านมีที่บิณฑบาต แล้วพระเจ้าก็ถามพระอานนท์บอกว่า แล้วพระศรีวลีไปกับเราด้วยหรือเปล่า พระอานนท์ทูลถามทูลตอบว่าพระศิวลีไปด้วย พระเจ้าว่าถ้างั้นเราไปเส้นสามสิบโยชน์เนี่ย ถึงแม้ว่าไม่มี ที่บิณฑบาตแต่มันใกล้กว่าแต่พอพระศิวลีไปด้วยอาหารบิณฑบาตอุดมสมบูรณ์พระที่เดินทางไปก็ พรั่งพร้อมด้วย ภัตตาหารกายอาหารการเดินทางที่สะดวกลาภสักการะตลอดเส้นทางมีตลอดเส้นทาง พระเจ้าจึงว่าเนี่ยอานิสงส์ผลบุญหรือว่าบารมีของพระศิวลี ที่ได้สั่งสมมาเป็นผู้ที่มีลาภสักการะมาก จนปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวนั่นเรานะทุกชาติทุกที่ในเวลาไป ประเทศอินเดียพระเชตวันก็ไปกราบไหว้กุฏิ ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวลีที่พระเชตวันอย่างนี้เป็นต้น เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไหว้เพราะว่าท่านเป็นอะไรแต่ไหว้บารมี แต่ละภพแต่ละชาติที่ท่านสั่งสมมาก็จะได้เป็นพระศิวลี ก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าท่านได้สั่งสมซึ่งบุญบารมีไว้มาก ดังนั้นเรา เราชาวพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชนเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ได้ เคารพกราบไหว้ในบุญบารมีเมื่อเราได้เททองหล่อแล้วได้ขอพรแล้วได้สักการะ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญให้กับเราเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีลาภสักการะเป็นผู้ที่มีความโชคดี นะคาถาพระศิวลีเนี่ยเราจะใช้คำว่านชาลีตินชาลีติเนี่ยเขาจะท่องกันคาถาพระศิวลี ดังนั้นก็ ญาติโยม สาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้เราก็ได้ ร่วมกันทำบุญใส่บาตร เททองหล่อ แล้วก็ช่วงบ่ายท่านใดสะดวก ก็เจริญพรร่วมกันสวดมนต์ เป็นสิริมงคลนั่งสมาธิประมาณเวลาห้าโมงเย็น เพื่ออะไรเพื่อที่จะ เกิดความเป็นสิริมงคลให้กับเราด้วยถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า แล้วก็ทำบุญให้กับคุณพ่อของเรา ในวันนี้เป็นวันพ่อ เป็นวันพ่อของไทยทำบุญให้กับพ่อพ่อที่อยู่ก็ดีพ่อไม่อยู่ก็ดีให้ได้อานิสงส์ผลบุญที่เราได้ทำนี้โดยทั่วกัน ดังนั้นวันนี้ก็อนุโมทนากับ คณะเจ้าภาพ คณะญาติโยมทุกท่านที่ เดินทางมาทำบุญใส่บาตรร่วมบุญร่วมกุศลตลอดจนญาติโยมที่ถวายจตุปัจจัย ทองคำ เพื่อสร้างอานิสงส์ผลบุญนั้นยิ่งใหญ่ให้เราระลึกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้างนี้เนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อพระรูปนั้นรูปนี้หรือว่าใครแต่ว่าสิ่งที่เราทำ เพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาคุณพระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ให้กับพระพุทธศาสนาเมื่อเป็นเช่นนั้น ใจเราก็จะกว้างพอใจกว้างอานิสงส์ผลบุญบารมีมันก็เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หลวงพ่อจึงบอกว่าจะทำงานใหญ่ต้องใจกว้าง นะถ้าเกิดใจแคบไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดใจมันกว้าง มันก็จะเบิกบานมันก็จะมีความสุขอานิสงส์ของใจมันก็จะยิ่งใหญ่แต่ใจแคบๆอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้อันนั้นก็เศร้าอันนั้นก็เหงาใจมันแคบ ดังนั้นก็ขออนุโมทนาขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้
สาธุ สาธุ